อ่ะโอเคผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผมnonNeaนะผม วันนี้ผมมาจะบอกรายละเอียด patch ล่าสุดของ patch Hon นะผมฮอน patch ล่าสุดนี่แหละที่เพิ่ง patch มาเลย หลักๆที่มีแบบ rework ใหม่เลยก็คือในตอนผมเปลี่ยนทุก skill เลยนะผม ทำให้เขามีเอาเอาทีละตัวก่อนนะ ผมจะยังไม่บอกอะไรตรงนี้แล้วกัน เอาในโตก่อน คือเขามีการโจมตีปกติแล้ว เปิดเลือดก่อนอ่ะ คือตอนนี้เขายิงปกติได้แล้วเห็นไหมอ่ะมีการโจมตีคือกด A กดอะไรไล่ยิงปกติได้ปกตินะ ส่วน skill หนึ่งก็ยังคล้ายๆเหมือนเดิม แต่แค่ว่ามันจะล็อกตัว เออคือไม่ได้ไกลเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันล็อกตัว อย่างนี้เรากด Q ยิงอ่ะเออกด Q ยิง หรือจะคลิกขวาก็ได้ แต่มันจะยิงได้สูงสุดแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดเท่านั้นนะผม แล้วก็อ่ะสังเกตนะเพื่อนมันจะมีสะเก็ดไฟด้านหลังออกมานะ skill นี้ทำอะไรได้เดี๋ยวก่อนผมเพิ่มเลือด shadow ก่อน อันนี้ก็คือจะ combo กับ skill สองของ skill สองก็คือผลักผลักไปด้านหลังนะผม อันนี้จะเอาไว้ใช้แบบ stun ก็ได้นะเออ แต่จริงๆคือมันเอามา combo กับ skill หนึ่งนี่แหละที่มีสะเก็ดไฟด้านหลังเนี่ย เนี่ยแล้วก็ผลักไป มันก็จะช็อตช็อตช็อตเออ มันจะปะทุเออ อะไรทำนองนี้นะ อ่ะ skill หนึ่งก็คือเหมือน skill ยิงธรรมดานะผม แต่ว่ายิงแล้วจะมีสะเก็ดด้านหลัง อืม ประมาณนี้ เนี่ย ก็ในระยะนะผมจะสร้างความเสียหาย กายภาพ เอ้ย ความเสียหายเวทนะผม ยี่สิบแปด ภายในรัศมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย ก็คือเนี่ยถ้าโดนก็จะดอกละ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด อะไรทำนองนี้นะ ส่วน skill สองก็คือผลักศัตรูไปด้านหลังที่ผมบอกนี่แหละ stun ก็ได้นะผม เคลื่อนที่ช้าลงด้วยนะ skill สองนี้ไอ้ skill ผลักอะ skill สามก็คือเป็น skill ติดตัวด้วยนะ พอ up แล้วคือเราจะได้ความเร็วการเคลื่อนที่ตามลำดับนะผมก็ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็กดก็คือวิ่งเร็วเลย แต่ถ้าศัตรูเข้ามาอยู่ในระยะก็คือจะลดลงไปนะผม จะโดนลดลงไป ศูนย์จุดห้า เท่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยมันทำให้เรา แต่ในนี้มันเขียนว่ามันจะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า เท่านะ แต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้วิ่ง สี่ร้อย พอผมวิ่งเข้าไปหา มันเหลือ สามร้อยห้าสิบ คือมันโดนลด เออ ส่วน ulti ก็คือกดแล้วจะ เราต้องล็อกตัวเหมือนกันนะอันนี้ กดแล้วเราจะยิงเร็ว กดใส่ก็คือจะยิงรัวๆไปเลย ภายใน สี่ วินะผม แต่ว่ามันจะสร้างความเสียหายแค่ ความเสียหาย ความเสียหายที่เราทำได้อะ ความเสียหายที่เราทำได้มันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่ไม่ห้าสิบดิ ความเสียหายที่เราทำได้จะลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตามลำดับนะ อ่ะให้ดูเวลแรกก่อน เวลแรกมันจะ หกสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะยิงเบา เบาลงครึ่งหนึ่งอะเอาง่ายๆ เออ ก็ควรแบบมีคิมีอะไรเงี้ยที่เป็น damage แบบจ๋าๆ อันนี้ก็ combo กับ skill หนึ่งนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับผม พอ ulti หมดก็คือผลัก หรือไม่ก็ถ้าจังหวะมันได้เราก็ผลักไปเลย แล้วที่ combo ของในโต patch นี้นะ เราวิ่งมาปุ๊บ เรากด R ใส่ ไล่ยิง แล้วก็ผลักให้ไปโดน skill skill หนึ่งมันจะจำกัดสูงสุดแค่ ยี่สิบเอ็ด ลูกนะ ยิงสูงสุดอะได้ ยี่สิบเอ็ด ลูก ถ้าคลิกขวาคือยิงตันเลย ยี่สิบเอ็ด ลูกนั่นแหละ ถ้า mana เยอะก็คือไม่หมด แต่ถ้า mana มันน้อยมันก็ยิงจนหมดอะเออ ส่วน ulti ก็ผมรู้สึกว่ามันจะเปิดการมองเห็นด้วย เออเนี่ยถูกทำให้มองเห็นเป็นระยะเวลาสามวินาที อารมณ์ประมาณว่ามอง wind walk ได้ อืมสามวินะ อ่ะในโตก็ประมาณนี้นะผม อ่ะ คือวพกคาถาฟ้านะผม อ่ะ ตอนถ้ายังไม่มีคาถาฟ้าคือ เรา ulti มันจะมีระยะแค่หกร้อยนะผม ประมาณนี้ หกร้อยก็ประมาณนี้นะ แต่ทีนี้แม่งโคตรเยอะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอยู่แค่ประมาณนี้แหละ อ่ะ แต่พอเรามีคาถาฟ้า มันจะกลายเป็น หนึ่งพันนะผม เออ ก็คือตามเต็มขอบนี้เลยแหละ เออ ใช่ เต็มขอบเลย แล้วคือพอเรา ulti แล้วจะโดนใบ้ด้วยนะผมเห็นไหม ศัตรูจะโดนใบ้ด้วย อ่ะ พอเรา ulti อ่ะ จะโดนใบ้กันหมดเลยนะ อ่ะ อันนี้คือบฟก ผมรู้สึกว่าดี ดีมากเลยคาถาฟ้าของบฟกรู้สึกว่ามัน โอ พี มาก ส่วนเคนคือถ้ามีคาถาฟ้า คือไม่ว่าเคนหรือศัตรู
One of your crypts is under attack.
ตายหลังจาก skill ulti เนี่ย Face Off อะเออ ผู้ที่ชนะจะได้รับพลังโจมตีถาวร สิบหก damage นะผม อ่ะ แล้วถ้า Shadow ตาย
No turning back now.
ผมก็ได้ damage สิบหก เดี๋ยวผมลองนี้ มันจะได้เรื่อยๆไหม เออ ใช่ มันได้เรื่อยๆเลยเพื่อน อ่ะ แต่ว่าเขาก็มีข้อเสียของเขาเหมือนกัน อ่ะ ตอนเนี้ยเคนมี damage stack อยู่ สามสิบสอง ไอ้ผู้กองอย่าไปตีเขาดิ ถ้าเคนตายหรือถูก เอ้ย มันต้อง มันต้อง มันต้องโดนฆ่าตอนยูนี่หว่า ผมทำเลือดไว้ให้น้อยๆก่อน ฮะ เรเวนอร์จะได้แทน เดี๋ยวผมลองดูอีกทีดีว่า เอาให้กระจ่างก่อน ถ้าสมมติ อ่ะ อย่างเงี้ยมี damage อยู่ สามสิบสอง ไม่อยู่ ไม่อยู่มันจะได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะ คือถ้า ถ้าตอนอยู่กันแล้วเคนแพ้ เคนจะเสีย damage ให้ศัตรูไป อ่ะ ประมาณนี้ นี่ต้องมีคาถาฟ้านะ อันนี้คือคาถาฟ้า ไอ้พวกนี้คาถาฟ้า แล้วก็เอาตัวจุกจิกก่อน ที่แบบโดน เรียกว่ามีทั้ง nerf ทั้ง buff แล้วกัน อ่ะ แข้งก่อน แข้งตอนนี้คือ อย่างที่เพื่อนๆก็รู้กันคือถ้ามีคาถาฟ้าจะบินได้ตลอดถูกไหม แต่ตอนนี้ เขาไม่ได้บินได้ตลอดแล้วนะ เขาจะเพิ่มเป็นแค่ห้าชาร์จ จากปกติโดน โดนตีประมาณสามครั้งล่วงอ่ะ ถ้ามีคาถาฟ้าคือกลายเป็นว่าโดนตีห้าครั้งตก เออ พอตกมาก็จะมี cooldown หกวินาที ให้เราบินได้ต่อ แล้วบิน แต่ว่ามันบินนาน บินหนึ่งร้อยยี่สิบวินะ อ่ะ ก็คือแข้งมีแค่นี้ ทันเดอร์ อันนี้ทันเดอร์ผมรู้สึกว่าน่าจะ buff คาถาฟ้า ulti ที่เป็น เป็นวงอย่างเงี้ย ถ้าศัตรู fight กันอยู่ หรือว่าเพื่อนเราเนี่ย เพื่อนเราจะได้วิ่งเร็วนะผม ได้วิ่งเร็วจาก skill ของ ของทันเดอร์ แต่ถ้าศัตรูอยู่อ่ะ ถ้าศัตรูโดน ศัตรูจะติด slow นะ ศัตรูจะติดติด slow นะผม เห็นไหม เนี่ย จะโดน slow นะ อันนี้ทันเดอร์นะ โคนอสตอนนี้ ulti เขา cooldown มัน หนึ่งร้อยสี่สิบวิ ถ้ามีคาถาฟ้า ก็ลด cooldown ปกติจะเป็นร้อยวิใช่ไหม ตอนนี้เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบ อืม แค่นี้นะเพื่อน เพิ่ม cooldown เป็นจากร้อยร้อยเดียวเป็นร้อยยี่สิบอืม ส่วนเวอร์ชัน hack ก็ ถ้าไม่มีคาถาฟ้านี้ก็คือ ulti มัน cooldown อยู่เท่าไหร่ร้อยสามสิบห้ามันโคตรนานเลย ตอนนี้คือถ้ามีคาถาฟ้าคือจะเรา cooldown จะเป็นเจ็ดสิบจากปกติมันสี่สิบห้า ก็คือเอาไว้สาด creep เล่นไม่ได้แล้ว ปกติ hack เขาชอบสาด creep เล่นกันไง ตอนนี้คือสาดไม่ได้แล้ว อ่ะที่เหลือก็แบบเป็นตัวแบบเล็กๆน้อยๆนะคือผมจะยกมาแค่ตัวที่แบบว่าเห็นผลได้ชัดนะครับผม บางบางตัวมันก็มีอ่ะเดี๋ยวรายละเอียด patch ก็อ่านกันใต้ลิงก์ได้นะทั้งหมดเลยนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ แต่ที่ผมยกมาคือแบบว่าเห็นผลจริงๆอะไรทำนองนี้นะอ่ะไอชอนะเพื่อนไอชอเนี่ยปกติอ่ะ skill สองเขาอ่ะพอเขากระโดดใส่ศัตรูแล้วศัตรู stun อ่ะสมมติผมกระโดดใส่เลเวนอร์เงี้ย แล้วเลเวนอร์มันปาหนึ่งใส่อ่ะเพื่อนเพื่อนหรือว่าตัวเองจะโดน stun แทนนะผมแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว คือผมว่า มันเป็น skill signature ของไอชอเลยเว้ยไอ skill สองเนี่ยตอนนี้เขาก็แบบเอาออกไป คือ sync แล้วก็ศัตรูที่โดน sync ก็คือจะไม่โดนสถานะอะไรออกไปแล้วอะไรทำนองเนี้ยไม่โดน stun อ่ะอืมส่วนดังเคนนั้นก็ เวลาในการเตะมุมเนี่ย ครบสามมุมอ่ะ จากปกติอ่ะ สามวิมันจะมาต่อเลย ตอนนี้เราต้องรอถึงแปดวินะผมถึงมันจะโผล่มาอีกรอบ เห็นไหมปกติมันต้องมาแล้วแหละ เราก็จะได้เล่นต่อ ต้องรอถึงแปดวินะผมถึงจะเตะได้อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ดังเคนนะ อ่าเพื่อนคือบูทแบ็กนี่คือกากเลยนะ คือ ulti เขามันจะยิงแล้วจะไม่สามารถมองเห็นศัตรูได้อีกต่อไป คือไม่เปิด wind walk นั่นเองนะอ่ะผมยิง อ่ะปกติคือต้องเห็นใช่ไหมนะฮะวิ่งหนี อ่ะแต่มันก็ยังยิงอยู่นะ แต่จริงๆคือมองไม่เห็นแล้วอะ เนี่ยต้องเข้าวาดอย่างเดียวถึงจะมองเห็นนะ <laughs> ก็คือไม่ไม่ได้ถูกมองเห็นแล้วนะ ulti อ่ะ อันนี้ผมว่ามันมัน nerf เลยแหละ แล้วก็เรเวนอร์อันนี้ skill สองอ่ะเอาทีละ skill ก่อนเขาปรับมาสอง skill นะ skill สองกดแล้วคือจะได้ความเร็วการโจมตีนะผมเพิ่มร้อยห้าสิบก็คือตีเร็วมาก ร้อยห้าสิบ สองครั้ง ก็คือ skill สามเขาอะลดการลดจำนวนการโจมตีเพื่อแสดงผลของ skill สามอะจากสามครั้งคือตีสองทีติดอืมตีสองทีช็อตแต่ว่าปกติอะมันจะช็อตสามเป้าหมายตอนเนี้ยเหลือแค่เป้าหมายเดียวนะผมคือตี ตีสองครั้งอะคือตีเร็วขึ้นจากสามครั้งถึงจะช็อตทีหนึ่งแต่ว่ามันจะช็อตเยอะตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันช็อตแค่เป้าหมายเดียว เออทำนองนี้ อีกหนึ่งตัวที่โดน nerf นะผมก็คือ Shadow Blade นะผมอันนี้ skill หนึ่งอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วเป็น skill tank นะปกติคือเขากดเงี้ย เขาจะ slow ศัตรูแล้วสร้างเสียหายอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้เขากดแล้ว ตัวเราเองจะวิ่งช้าลงด้วยเห็นไหมเพื่อนพอเรากดสีแดงปุ๊บเราจะวิ่งช้าลงลดพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดความเร็วการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมที่มันเขียนไว้นะอันนี้คือ Shadow นะโดน nerf แหละ อ่ะแล้วก็มีไอเทมที่อัปเกรดมาใหม่ก็คือเจาะเวทนะผมมีอัพได้สามขั้นนะตามลำดับนะผมก็จะเจาะเวทสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบก็คืออัพได้เหมือนคีนะอันนี้คือเจาะเวทนะผมแล้วก็ Twin Blade อันนี้ก็โดนโดน nerf มานะผมปกติจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมการโจมตีแบบมันจะตีสองทีแต่ตอนเนี้ยมันจะลดเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมสร้างความเสียหายแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเออ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ rune ใหม่นะผมเป็น rune ตังนะผม rune นี้ก็คือเก็บเข้ามาก็จะได้ตังเลยบวกตังมาเลยนะผมแล้วก็จะกลายเป็น rune ปกตินะ เนี่ยสาม rune ปกติเออ อ่ะเพื่อนส่วนไอเทมใหม่ก็คือว่า อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะไอเทมใหม่คือขายไม่ได้วางเอ้ยขายได้ศูนย์บาทแต่ว่าวางไม่ได้นะอันนี้ก็คือกดใช้เพื่อ จุดพลุ <laughs> อันนี้ก็คือหลักๆคือไอเทมนี้มันเอามาแก้สำหรับคนที่แบบ skill มันมัน lag เออแบบบางคนแบบยังไม่ได้ใช้ monkey อย่างเงี้ย combo แล้วมัน lag เออถ้าเราใช้นี้ไปมันก็จะหาย lag ก็แค่นั้นแหละเพราะว่าบางคนมันก็ lag บางคนก็ไม่ lag ไงเขาเลยแก้ปัญหาแบบนี้นะก็โอเคแผ่นนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ผมผิดพลาดตกหล่นอะไรยังไงไปก็ขออภัยด้วยนะก็ถ้าอยากจะอ่านแบบละเอียดเลยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้นะพวกตัวที่ผมไม่ได้เอามาให้ดูมันก็จะเป็นแบบ ลด mana อะไรนิดๆหน่อยๆลด damage นิดๆหน่อยๆอะไรที่ผมเอามาก็คือเป็นตัวที่แบบว่ามันเห็นผลได้ชัดขึ้นเออเห็นผลได้ชัดจริงๆเออเห็นผลได้ชัดจริงๆประมาณนี้แล้วกันก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหรือไม่ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิป HoN ตัวใหม่ตัว patch ใหม่เลยกันผมยังไม่รู้เลยจะทำตัวอะไรก่อนดีก็โอเคครับผมก็ไปแล้วครับ